จุ่มเรียบสัวบาทวันนี้พาเพื่อนๆมายังปราสาทธมซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของจังหวัดเสียมเรียบหรือเมืองพระนครระยะทางประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรครับสำหรับนครเกาะแกหรือชื่อที่จารึกปรากฏนั่นก็คือนครโฉกคัญญานั้นสร้างขึ้นในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สี่พระองค์ทรงย้ายราชธานีจากเมืองพระนครมายังเมืองเกาะแกแห่งนี้โดยเป็นราชธานีเพียงช่วงเวลาสั้นๆสิบกว่าปีเท่านั้นแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับแต่พระองค์ทรงโปรดให้สร้างศาสนสถานขนาดใหญ่หลายแห่งภายในเมืองเกาะแกโดยที่ตั้งใจพาเพื่อนๆมาชมในวันนี้นั้นนั่นก็คือปราสาทหลังที่ใหญ่และสูงที่สุดของมหานครเกาะแก่ครับโดยศาสนสถานแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อปราสาทธมมีความสูงสี่สิบเมตรครับสี่สิบเมตรก็หารแล้วประมาณเกือบสิบห้าชั้นมีความกว้างหกสิบคูณหกสิบเมตรครับตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปยังส่วนบนของปราสาทธมกันแล้วเป็นบันไดไม้นะครับค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงสามารถเดินขึ้นมาได้แต่ค่อนข้างที่จะชันนิดนึงเมื่อมาถึงกึ่งกลางของตัวปราสาทนะครับเราจะเห็นวิวว่าตอนนี้เราพ้นยอดไม้มาแล้วนี่ครับในที่สุดก็มาถึงบริเวณศาสนสถานด้านบนของตัวปราสาทธมบริเวณกึ่งกลางที่เราเห็นเป็นห้องลงไปนะครับตามประวัติแล้วเคยเป็นที่ประดิษฐานศิวลึงขนาดใหญ่อยู่บริเวณนี้พระเจ้าชัยวรมันที่สี่นะครับพระองค์ก็มีความตั้งใจที่จะสร้างปราสาทธมหลังนี้ให้เป็นที่ประดิษฐานศิวลึงหรือเทวราชประจำพระนครแห่งใหม่นั่นเองนี่ครับเมื่อมาถึงโดยรอบพื้นที่โดยรอบนะครับก็จะเป็นพื้นที่ราบไกลๆลิบๆนั่นครับเทือกเขาพนมดงรักตรงกับพื้นที่ของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองบริเวณฐานศิวลึงนะครับจะพบร่องรอยการสลักสิงห์แบกนั่นเองสิงห์ก็เป็นสัญลักษณ์ของพระจักรพรรดินะครับแบกสิ่งของมงคลอยู่นี่ครับเป็นสภาพที่ผมว่าค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะนี่ครับเป็นร่องรอยประติมากรรมที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับบริเวณด้านบนรอบฐานศิวลึงก็ยังมีส่วนที่ระเกะระกะอยู่นะครับแต่ก็ยังมีลวดลายที่ปรากฏให้เราเห็นทั้งสิงห์แบกทั้งพวงมาลัยพวงอุบะต่างๆที่เรากำหนดให้อยู่ในศิลปะเกาะแกซึ่งอยู่ในช่วงรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่สี่นั่นเองนี่ครับห้องกรุตรงกลางจากประวัติมีคนเสียชีวิตเยอะนะนี่ก็เป็นสภาพทางด้านทิศตะวันออกของตัวปราสาทเมื่อเรามองลงไปครับสำหรับค่าเข้าที่นี่นะครับทั้งหมดอยู่ที่สิบห้าเหรียญเป็นตั๋วแบบหนึ่งวันเที่ยวชมปราสาทได้ทั้งหมดทั่วเมืองเกาะแกแห่งนี้นะครับถ้ามีโอกาสพี่นักโบก็นำเสนอนะนอกเหนือจากเราจะมาเที่ยวเสียมเรียบแล้วพี่นักโบอยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวที่นครเกาะแกแห่งนี้ด้วยครับ